สวัสดีครับ ค่ำและเข้าบ้านและ บางลำก็วางอยู่ ตี 5 กว่าแล้ว ครับ วางไปก็ไม่มีปลา ทะเล ชาวน้ำ ชาวทะเลก็อยู่ในทะเล หากินทะเลพี่น้องเอ้ย อยู่ทะเล ไม่มีปลา บางวันมันก็มาก บางวันก็ไม่มี ครับ แล้วอยู่เข้าบ้าน บางทีเป็นคลื่นเป็นลม ทีก็เกิดอันตรายในทะเล ค่ำมาเกิดอวนพันละกันพันอะไรก็ลำบากลำบน เพื่อนเข้าบ้านหมดไม่มีใครช่วย ไปวันหลังล่ะ วันนี้ไม่ได้อะ ไว้ตอนเช้า <laughs> ยังไม่ได้วางกัน จะเข้าบ้านกันแล้ว วิ่งกัน ในทะเล วันก็มาก บางวันก็ไม่มีสักตัวก็มีพี่น้องเอ้ย บางทีพบปลามากแล้วก็เราจะวาง ก็วางลงไปแล้วอวนเราห่อไว้แล้วก็มันผุดใต้อวนหมด ไม่ได้สักตัวก็มี เพื่อนวางกันรู้จะได้ไหมนี่ ตอนนี้วางอยู่ ก็ได้ บางลำก็ไม่ได้ ดวงใครดวงมัน เราไม่มีดวงวันนี้ ตั้งอยู่นั่นน่ะ <laughs> ได้ 20 ถ่ายพอดีพี่น้องเอ้ย วันนี้วางทีเลย ค่ำแล้วนี่ ตี 5 กว่าแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงเย็น <laughs> ไม่ใช่ 5 โมงเช้า 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นแล้ว ลำนี้ก็วางเลย ลำนี้ก็วาง วางลอบ ดูมีไหม วางค่ำๆ แลงก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นคลื่นเป็นลม ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ